วันนี้เขาและน้องหมาคู่ใจจากช่อง Grizzly Gush ได้ตัดสินใจที่จะไปตั้งแคมป์ที่ทางรถไฟเก่า ซึ่งถูกทิ้งร้างไว้ตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เขาว่ากันว่ามักจะพบเห็นถึงผีผู้หญิงในชุดสีขาวที่มักจะออกมาหลอกหลอนคนที่หลงเข้าไปในป่าแห่งนี้
The lady in white is supposed to haunt this location.
ทางที่จะเข้าไปด้านในป่านั้นได้ถูกปิดลงไปแล้ว แม้รถจะไม่สามารถเข้าไปถึงได้ แต่ก็ยังดีที่ยังพอจะข้ามรั้วไปได้ อันนี้พูดกันตรงๆ ก็อาจจะผิดกฎหมายหน่อยๆนะครับ แม้ว่าที่แห่งนี้จะเคยเป็นสถานีรถไฟมาก่อน แต่ปัจจุบันมันก็โดนทิ้งร้างไปกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้ว เมื่อเจอทำเลที่ดี เขาจึงตัดสินใจที่จะตั้งแคมป์ที่นี่ ระหว่างนั้นเขาได้ทำการเตรียมจุดกองไฟ และหาฟืนหาแหล่งน้ำ ถึงแม้ว่าสถานที่แห่งนี้ ผู้คนจะเล่ากันปากต่อปากว่ามันน่ากลัว แต่เอาเข้าจริงมันก็สวยอยู่นะครับ เพียงแต่ต้องยอมรับกันว่าเปลี่ยว พอใกล้ตกดึก เขาจึงได้ทำการจุดไฟ และปรุงอาหารสำหรับคืนนี้ แต่ในขณะที่เขากำลังจะนอนเพื่อพักผ่อนนั้น ก็ได้เกิดเสียงแปลกๆขึ้น บริเวณรอบแคมป์ของเขา แล้วจากแคมป์ที่ดูจะสนุกและผ่อนคลาย ก็กลับตึงเครียดขึ้นมาในทันที เพราะจู่ๆก็มีเสียงของผู้หญิงร้องไห้ดังขึ้น แม้เขาพยายามจะหาต้นตอของเสียงนั้นแล้ว แต่ก็ยังไม่พบเจอใครเลย ไม่แน่ว่าตำนานที่พูดกันมา บางทีมันอาจจะมีจริง ตอนนี้เขาเริ่มขนลุกกับความว่างเปล่าและป่าที่อยู่รอบด้าน สุดท้ายเขาก็ต้องกลับมานั่งสงบจิตใจที่แคมป์ก่อน พลางกอดหมาเอาไว้ เพราะมันคือเพื่อนคนเดียวของเขาในตอนนี้ แม้มันจะช่วยปกป้องอะไรไม่ได้ แต่มีมันไว้ก็คงจะอุ่นใจกว่าอยู่คนเดียวนะครับ ไม่นานก็มีเสียงร้องดังออกมาอีกรอบ แล้วจู่ๆกล้องก็สั่นเอง เหมือนมีใครไปเดินชนมัน ทั้งที่ในขณะนั้นเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของกล้อง สุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหว และจะไม่ยอมนอนพักที่นี่
Nope. Nope.
ในระหว่างทางกลับ เขาได้ยินเสียงเหมือนคนผิวปากใส่เขาอยู่ตลอดทาง นาทีนี้ถ้าเป็นคนก็คงแอบมองเขาอยู่ และไม่รู้ว่ามีกี่คน อันตรายนะครับ โชคดีที่เขาสามารถกลับมาถึงรถได้อย่างปลอดภัย และคลิปก็จบลง